มะปรางชาเขียวอะไรอ่ะ น่ากินจังเลยอ่ะ
รู้สิมีตังค์อ่ะ
ฮะ
มีตังค์อ่ะ
ไม่ชาเขียวเลย อ่านให้แม่หน่อย อันนี้พาลูกสาวมาร้านคามุ คามุ คามุ อร่อย ไอชาเขียวมัทฉะ ชาเขียวมัทฉะ มีนมด้วย มีสตรอเบอรี่ด้วย อุ้ยน่ากินจังเลยอ่ะ
คือ420
อะ120เหรอ เธอสั่งน้ำอะไร
เอ่ม ชาไทย ชาไทยไซส์ L หวานใส่ไข่มุกหวานปกติ
เหรอ
5 บาท
15 บาท
ของเรา
ปากกาอะไร
ปากกามู ใช่ไหม
มูจิ
ใช้ดีมาก
นะพี่น้องชาเขียวมัทฉะนมสตรอเบอรี่น่ากินมาก รีวิวหน่อยเซนั่งลงดูดเลย เอาขอดูหน่อย อย่าพึ่งนะ ว้าว ไหนดูซิหันหน้ามา โอ้โห น่ากินมาก ว่าคุณแม่จะสั่งชาเขียวมัทฉะนะจ๊ะ <laughs> เอา เจาะเลยจ้า แหลมแหลมมาทางแหลมแหลมเออ
ต้องไปเดินร้านอื่นๆนะคะ
อร่อยไหม
กินโคโคนะ
เหรอ